สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะจะพามาทัศนศึกษาแอป Dime กันค่ะทุกคนนี่ แอปที่ใช้ในการลงทุนนะคะ ลงทุนได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกาเลย หรือลงทุนทองก็ได้เหมือนกันนะคะ แอปนี้จะอยู่ในเครือของธนาคารเกียรตินาคินค่ะ สามารถใช้เงินไทยได้ค่ะ เพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็ลงทุนได้แล้วเหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากจะแลกเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก่อนก็ทำได้เช่นกันค่ะ โอเค หลายคนอาจจะมีแอปนี้แล้ว หรือว่าถ้าใครยังไม่มีก็สามารถกดโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ข้างล่างนะคะจะมีหน้าหลัก มีลงทุน เงินสด สินทรัพย์ รายการ แล้วก็ฉัน ที่สองใช้นะก็จะมีแค่หน้าหลัก เงินสด สินทรัพย์ แค่นี้เลย สามอย่าง โอเค อันนี้คือหน้าหลักนะคะ นี่ เห็นแดงๆแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ทุกคนมันเป็นธรรมชาติของการลงทุนแหละค่ะ รายการโปรดนะคะ ตอนแรกถ้ามาหน้านี้เขาจะเป็นหน้าว่างๆมาก่อนเลย เราก็ต้องมีรายชื่อหุ้นในหัวอยู่แล้วใช่ไหม หรือว่ายังไม่รู้จักก็ไปทำให้รู้จักนะคะ สองจะแนะนำช่องหนึ่งคือช่องลงทุนหุ้นอเมริกาค่ะ เสิร์ชเข้าไปใน YouTube เนี่ยแหละ เขาคือ แอดอัมนะคะ เป็นคนไทยที่อยู่อเมริกาเขาสอนการลงทุนได้ดีมากๆ เขาทำไปพร้อมๆกับเราเลย เขาลงทุนให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ โอเค ก็ไปดูไปตามกันได้นะคะ แล้วสองก็ลอกหุ้นมาจากเขาเลย เขาก็จะวิเคราะห์ให้ดูด้วย ให้ฟังด้วยนะคะ ไม่ได้แบบหลับหูหลับตาตามกันนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตรงรายการโปรดนะคะ แล้วก็ต้องไปกดบวกตรงนี้ แล้วก็เป็นหุ้นที่เราคิดว่าจะตามเราสนใจ โอเค เดี๋ยวสองทำให้ดู มีหุ้นอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวนะขอนึกก่อน เอ วี จี โอ มีหรือยังนะ ไม่แน่ใจ แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นมางี้ แล้วเราก็กดบวก ให้กดเพิ่มในรายการโปรด แต่เนี้ยสองมีแล้วไง เอาใหม่ โอเค ถ้าเกิดว่ามีแล้วนะคะ นี่ไง เอ วี จี โอ สองมีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวสองลบ เลื่อนมา <coughs> ขออภัยครับ เลื่อนมานะคะ แล้วก็กดลบ โอเค และสองก็จะแอดเข้าไปใหม่ A V G O จิ้มเข้าไป กดบวก แล้วก็เพิ่มในรายการโปรด แบบนี้นะคะ จะขึ้นมาแล้วว่านี่เพิ่มในรายการโปรดแล้ว ทีนี้กลับไป เวลาเราเพิ่มในรายการโปรดแล้วค่ะ น้องเขาจะไปอยู่ล่างสุด อย่างนี้ ที่ต้องถ่ายให้ดูอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่าแอปนี้เขาบันทึกหน้าจอไม่ได้นะคะ ก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยนิดนึง อ่า โอเค เนี่ยหุ้นทั้งหมดเนี่ย สองก็ฟังมาจากแอดอัมทั้งหมดเลย โอเค ต่อไปค่ะ ไปดูที่เงินสด อ่า กรอกรหัสก่อนนะ เวลาที่เราอยู่ในแอปนานๆนะคะทุกคน รหัสเขาก็จะมาให้กรอกอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรเป็นเวลานานนะคะ อ่า อันนี้เป็นหน้าของเงินสดเนาะ มูลค่ารวมทุกสกุลเงินนะคะ นี่ หมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด หมายความว่าทุกสกุลเงินเนาะ ก็มีทั้งไทยเนี่ย เงินไทยสองมีอยู่ห้าร้อยเลื่อนมา แล้วก็อันนี้เป็นเงินดอลลาร์นะคะ ยู เอส ดี สองมีอยู่ เห็นไหม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอฟ ซี ดี อันนี้แหละทุกคน ถ้าใครที่อยากฝากเงินไว้เฉยๆ ยังไม่ได้อยากซื้อหุ้นอะไรก็ตาม ก็มาฝากในเนี้ย เขาให้ดอกเบี้ยเยอะกว่าชาวบ้าน โอเค แล้วตรงนี้นะคะก็มีฝากเงิน เราก็ copy ตรงเนี้ย ไปที่ธนาคารเหมือนกดเงินโอนธรรมดาเลย แลกเงินค่ะ แลกเงินก็คือเป็นการแลกไทยเป็น ยู เอส ยู เอส เป็นไทยก็ได้นะคะ เนี่ย อย่างอันเนี้ย Dime เอฟ ซี ดี ที่สองบอกว่าเขาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปี อันนี้คือดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ คือถ้าบัญชีกองเนี้ยใช้ซื้อขายทองได้ ใช้ซื้อหุ้นสหรัฐได้ ก็เหมาะสำหรับคนมีทอง คนที่จะซื้อทองนะคะ ส่วนถ้าเป็น Dime ยู เอส ดี เนี่ย อันนี้ใช้ซื้อหุ้นสหรัฐได้อย่างเดียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสองทำให้ดู อืม อันนี้ก็คือการแลกเงินไทยเป็น ยู เอส เห็นไหม ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่วะ นี่ มันจะไม่ตรงกับข้างนอกนะคะ เหมือนข้างนอกอ่ะ มันจะถูกกว่า แต่ข้างในอ่ะ ก็เหมือนให้บริษัทเขาได้กำไรส่วนต่างไปนิดนึงนะคะ อย่างเงี้ย ห้าร้อย ตรงนี้เป็นเงินไทย อ่ะ เปลี่ยนเป็นเงินไทยได้นะคะ สองมีอยู่ห้าร้อย สมมุติ สองก็กรอกไปเลย ห้าร้อย แบบนี้ แต่สองยังไม่แลกนะ เพราะว่าสองแลกไว้แล้ว โอเค แล้วก็เขาจะให้มีกดตรงนี้ค่ะ แลกเปลี่ยนสกุลเงิน โอเค อันนี้ก็ออกไปก่อน ถัดมาเป็นการสแกน นี่ก็สแกนปกติ สแกนจ่ายของอะไรก็ได้นะคะ มีดอกเบี้ยสะสมด้วยนะคะทุกคน เขาจะคำนวณ เขาจะเค้าดาวให้ว่าจะจ่ายอีกทีในอีกกี่วัน อันนี้ก็ถ้าใครที่มีเงินนอนไว้นะคะ ก็มาอยู่ในนี้ก็โอเคเลย อ่า ต่อไปเป็นในส่วนของสินทรัพย์ สินทรัพย์อันนี้นะคะ เขาก็จะรวมทั้งกองทุนรวม หุ้นไทย หุ้นสหรัฐ ทองคำ อ่ะ รวมเงินสดด้วย สองมีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย นะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าค่าเงินมันก็มีขึ้นมีลงอะนะ ถ้าตอนเช้าเปิดมาอยู่ที่แสนสาม พอเปิดมาตอนบ่ายเหลือแสนสองพันห้าร้อยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบเรียลไทม์ตลอดเวลาเลยค่ะ มันอยู่ที่ค่าเงินด้วย เรามาดูในส่วนของหุ้นกัน เอาไปรายการก่อนไหม โอเค รายการก็จะเป็นธุรกรรมที่เราเคยทำมาทั้งหมดเลยนะคะ อย่างนี้ก็เป็นปันผล หักภาษีปันผล อันนี้ก็ซื้อปันผล ปันผล หักภาษี แบบนี้ค่ะ อันนี้ส่องใช้มาน่าจะหนึ่งปีพอดีได้ ส่องเข้ามาเดือน ถ้าจำไม่ผิดเดือนกันยาหรือตุลานะ ตุลามั้งคะ น่าจะสิบเอ็ดเดือนหรือหนึ่งปีพอดีค่ะทุกคน สินทรัพย์ เรามาดูหุ้นสหรัฐกัน อย่างหุ้นนะคะ สองก็จะมีอย่างที่แอดอัมเขาแนะนำไว้ คือมีหุ้นที่เป็นแม่ทัพ แม่ทัพก็คือแบบหุ้นแรกหุ้นเดียวหรือสองหุ้นแรกก็ได้ อย่างของสองอ่ะ เลือกเป็นหุ้น O นี่นะคะ O คือ Realty Income เป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่ปันผลทุกเดือน อ่ะ เดี๋ยวส่องเข้ามาให้ดู อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้ก็เป็นเบสิกนะคะ ถ้าเขียวก็คือมันบวก ถ้าแดงก็ติดลบเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะทุกคน หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ สามสิบสามจุดหนึ่งห้า ซึ่งมันจะเป็นราคาที่ถูกกว่าเมื่อกี้ที่เขาไปแลกเงินมันเป็น สามสิบสามจุดสอง กว่าเนาะ อ่ะ มาดูหุ้น O นะคะ ในแต่ละหุ้นที่เราเข้าไปดูหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือชื่อเต็มของหุ้นนะคะ Realty Income Corporation ตัวย่อคือ O เวลาเราจะไป search แบบข้างนอกจะไปดูกราฟ แล้วก็ search ตัวย่อเขาคือ O หกสิบสองจุดหนึ่งเก้า ยู เอส ดี ก็คือราคาต่อหนึ่งหุ้นนะคะ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สองพันหกสิบเจ็ด บาท ราคาก็ตีสามเมื่อคืนนี้ แอปเนี้ยค่ะ เราสามารถเทรดได้ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งจนถึงตีสามนั่นเอง ถ้าเทียบกับเมื่อวานตอนนี้ก็ลง เลื่อนลงมาข้างล่างเขาก็จะมีราคาบิดมีอาร์คค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่า เห็นไหม สองมีทั้งหมด สิบเอ็ด หุ้นกับอีกเศษนิดหน่อยนะคะ มูลค่าล่าสุดตอนนี้มันอยู่ที่ หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด ก็คือ ทั้งหมดในพอร์ตสองอ่ะมี หกเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ แล้วราคาต้นทุนที่สองซื้อมาจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า แต่ว่าตอนนี้ราคาเขาอยู่ หกสิบสอง เนาะ แต่สองถัวเฉลี่ยมาเรื่อยๆจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ค่ะ กดลงมาข้างล่าง นี่ก็เป็นเงินไทยนะคะ สองหมื่นสามพัน ราคายังไม่เปิด แต่ถ้าราคาเปิดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกเป็นลบ ให้เทียบ เขาจะเทียบกับเมื่อวานนี้ อันนี้ก็คือผลตอบแทนรวมนะคะ สองพันหกร้อย บาท บวกมา เจ็ดสิบแปด เหรียญ บวกมา สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของหุ้นค่ะ นี่นะคะ most ดี ซี เอ ก็คือเป็นหุ้นที่ คน ดี ซี เอ กันเยอะที่สุด คือลงทุนในทุกๆเดือน เดือนละเท่าๆกันนะคะ เป็นกอง REIT เป็น Real Estate อะไรอย่างนี้ โอเค ตรงนี้สองก็ไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่หรอกค่ะ นี่นะคะ ภาพรวมวันทำการล่าสุดกับ หนึ่ง ปีนะคะ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ราคาต่ำสุดจะอยู่ที่เท่านี้ ราคาสูงสุดเท่านี้ แล้วตอนนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ ห้าสิบสอง สัปดาห์ล่าสุดนะคะ ต่ำสุดเท่านี้ สูงสุดเท่านี้ แล้วตอนนี้ก็แบบเกือบจะ all time high แล้วนะทุกคน อันนี้มันย่อมาหน่อยแหละนิดนึง ตรงข้างล่างค่ะ ตลาดเขาก็จะแจกแจงรายละเอียดค่ะ ราคาเปิด หกสิบสองจุดห้าสี่ ราคาปิด ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า มูลค่าตลาดนะคะ ก็ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งหก พันล้าน เฉลี่ยต่อวันก็ซื้อขายอยู่ที่ สามจุดหกสาม ล้าน เลื่อนมาทางขวานะคะ การเติบโตของยอดขายค่ะ ก็เป็นเท่านี้เขาสรุปให้ทุกวันเลยนะ อี พี เอส ค่ะ คือ อ่า กำไรต่อหุ้น ค่า พี อี ห้าสิบเจ็ด ปีคืนทุนนะคะ พี เอส สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เลื่อนต่อไปอีกตรงนี้เขาก็บอกว่าหุ้นเนี้ยจ่ายปันผลนะ จ่ายปันผล ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็จ่ายปันผลแบบ monthly นะคะ คือจ่ายทุกเดือนเลย ถ้าของจำไม่ผิดน่าจะจ่ายทุกวันที่ สิบห้า ค่ะ สิบห้า หรือ สิบหก แล้วแต่ว่ามันตรงกับวันหยุดอะไรยังไงนะคะ วันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี ค่ะ หนึ่ง ตุลา แปลว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ปันผลจากกองเนี้ย ต้องซื้อภายใน สามสิบ กันยานะ โอเค ก็หมดไป เวลาจะซื้อนะคะ ก็กดซื้อ เนี่ยเห็นไหมคะ บอกว่า ห้าสิบ บาทก็ลงทุนได้ กดซื้อค่ะ อือฮึ อันนี้เขายังไม่เปิดอะเนาะ แต่ว่าเราก็ สามารถ อ่า advance ไว้ก่อน แบบกดไว้ก่อนได้ค่ะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยน อุ้ยเห็นไหม สะท้อน เปลี่ยนเป็นเงินไทยได้นะคะ ตรงนี้คือระบุเงิน ยู เอส ที่มีอยู่ สี่หกสี่ นี่ เลือกเป็น ไหนอะ นี่เลือกเป็นอันแรกเนาะ นี่ค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบ บาท ก็จะขึ้นมาแล้ว แล้ว แล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเงินไทยที่เรามีอยู่ สองมีอยู่ ห้าร้อย แบบนี้นะคะ อ่ะ เป็น ยู เอส แล้วเราก็ใส่ มูลค่าหุ้นตรงนี้ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ ซื้อขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเงิน ยู เอส ดี ขั้นต่ำต้อง หนึ่งจุดห้า เหรียญนะคะ แล้วทุกๆครั้งของการซื้อครั้งแรกในเดือนนะคะ จะไม่มีค่า เขาเรียกว่าค่าอะไร ค่าธรรมเนียม ค่า ค่าฟรีต่างๆนะคะ แต่ไม้ที่สองของเดือนเขาก็จะคิดแล้วนะ แล้วแอป Dime อะค่ะ เขาจะมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่ง คือเขาจะมีไม้ฟรีมาแจก ลูกๆแอปอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นสองมีทั้งหมดกี่หุ้นแล้วเนี่ย น่าจะยี่สิบหกไหม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ถึงไหนละ สิบสี่ สิบหก แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก หุ้นค่ะ สัดส่วนก็ไม่ได้เยอะเลยนะทุกคน สองลงแบบครั้งแรกเลยที่ซื้ออะจำได้ว่าซื้อ ไม่กี่หุ้นอะน่าจะสิบหุ้นมั้งคะ หุ้นละสองร้อยบาท เนี่ย อย่างปริมาณหุ้นที่น้อยที่สุดของสองนะ ตอนเนี้ยอยู่ที่เนี่ย สี่ร้อยแปดบาท แต่ไอ้สี่ร้อยแปดบาทเนี่ย ผลตอบแทนหกสิบห้าบาทแล้วนะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ค่ะ รายการทั้งหมด เวลาที่เราได้ปันผลมาค่ะ เขาก็จะมาแสดงในนี้ เวลาเราซื้อเราขายหรือได้ปันผล เขาจะบอกหน้านี้หมดเลย อย่าง แล้วก็จะหักภาษีด้วยนะคะ อย่างอันนี้ใช่ไหม ภาษีของหุ้น เห็นไหม ภาษีของหุ้นนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ยู เอส แล้วก็รับเงินปันผลนี่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือที่รับจริงอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะคะ นี่คือล่าสุดเลย อันนี้ซื้อหุ้นก็เรากดดูได้รายละเอียดเขาก็จะวางเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยสองซื้อครั้งแรกของเดือน นี่ค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นก็จะเป็นศูนย์ ค่าภาษีค่า แวต ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เดี๋ยวส่งให้ดูแบบที่ ที่คิดค่าคอมอยู่นี่ อันนี้คืออันที่ไม่ได้เป็นไม้แรกของเดือนนะคะ ค่าคอมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่านี้ สองกดไป สามสิบ ยู เอส ค่ะ เขาก็จะหักเท่านี้แหละ แล้วเวลาซื้อขายอะค่ะ เขาก็จะเข้าเลยทันทีนะคะ ไม่ ไม่ต้องรอ ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราลงทุนไปอะ เราก็จะมาดูสัดส่วนตรงนี้ได้ว่าเราลงทุนในอะไรบ้างนะ สัดส่วนเป็นยังไงบ้าง อย่างเนี้ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดใหญ่มาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นขนาดใหญ่ สามสิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆ เวลาที่เราอยากจะลงทุนให้มันปลอดภัยอะค่ะ ทุกคนสองแนะนำว่าให้ลงทุนในหุ้นที่เชื่อถือได้ แล้วก็หุ้นที่ติดตลาดหน่อย พวกเจ็ดนางฟ้าค่ะ เขาจะเรียกเจ็ดนางฟ้า คือหุ้นเจ็ดตัวแรกที่มีความแข็งแกร่ง คือหุ้นที่มีขนาดใหญ่มาก พวก Microsoft พวก Google Apple Amazon Nvidia อะไรพวกเนี้ยค่ะ เพื่อนๆต้องไปดูว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก ใช้ไปเดี๋ยวก็ชินเองค่ะ มีเรื่องอะไรอีก อืม เนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ย สองสี่เก้าแล้ว ตอนแรกยังสองห้าอยู่เลย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ฉัน อ๋อ เวลาเข้ามาเข้าแอปมาครั้งแรกเลยอะค่ะ เขาจะให้เราทำ test ทำแบบทดสอบว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหน เรามีจิตใจเป็นยังไงนะคะ แข็งแกร่งหรือเปล่า สองได้เป็นคนนี้ เลโอนาร์โด ดาวินชี คือเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่น เพื่อนๆต้องลองมาทำแบบทดสอบดู สนุก ตรงนี้นะคะก็จะมีฟีเจอร์แบบชวนเพื่อนรวมยกแก๊งสองยังไม่ได้ชวนใครแบบจริงจังเลยอะ ถ้าเอาลิงก์ไปนะคะ ก็จะได้เหมือนเขาเรียกอะไรค่าคอมนิดหน่อย ไหนลองเข้าไปดูสิ เนี่ยเดี๋ยวสองก็จะกดแชร์ลิงก์ตรงเนี้ย แล้วถ้าเพื่อนๆมากดลิงก์ของสองไปติดตั้งนะคะ สองก็จะได้อะไรอะ เพื่อนคนแรกที่มากดลิงก์สองเขาก็จะได้ห้าสิบบาท แล้วเพื่อนก็ได้ด้วยไหม เหมือนเพื่อนก็จะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้คือเป็นแพ็กเกจค่ะ ตรงค่าคอมเมื่อกี้ ถ้าเรามาซื้อแพ็กเกจตรงนี้เราเป็นคนที่ซื้อขายบ่อยๆ ก็น่าจะคุ้มอยู่ แต่สองไม่ ไม่ ไม่ขายอ่ะ ก็เลยอาจจะไม่คุ้มค่ะ เนี่ยเราอยู่มานานเราไม่ได้ทำอะไร เขาก็จะให้กรอกรหัสเรื่อยๆนะคะ กลับมาหน้าแรกนะคะ ก็เขาจะมีเซ็ต มีหุ้นไทย มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มี NASDAQ Dow Jones Bitcoin Ethereum ทองนะคะ นิเคอิ แล้วก็ตรงนี้จะมีข่าวค่ะ ข่าวฮิตเป็นเป็นหุ้นที่แบบ หุ้นเด็ด หุ้นร้อนแรงอะไรเงี้ย อย่าง Google โต้ข้อกล่าวหาผูกขาดตลาด อะไรประมาณนี้นะคะ โฆษณาต่างๆ อ่ะแล้วในระหว่างวีคอะค่ะ เขาก็จะมีขึ้นมาเตือนว่าแบบว่าพอร์ตไอ้หุ้นไหนเป็น The Bag อะไรเงี้ย เดี๋ยวส่องหาให้ดู หรือว่ามีเงินปันผลเข้าแล้วเขาก็จะบอกเรา เนี่ยค่ะ เห็นไหม The Bag ประจำสัปดาห์ได้แก่ เอ็น วี ดี เอ ทำกำไรในพอร์ตลงทุนต่างประเทศของคุณมากที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคนถ้า มีคำถามหรือติดตรงไหนก็ทักมาถามหรือคุยกันได้ค่ะ สองก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมาก แต่ก็อยากบอกนี่ ดูสิ ก่อนไปเหลือ สองพันสี่ร้อยถ้วน เราต้องใจเย็นๆนะคะ เราเงินก็ต้องเย็นด้วยนะคะ ใจเย็นเงินเย็นนะคะ ใจร้อนไม่ได้เลยนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีแชร์สวัสดีค่ะ